ครับผมวันนี้มีตัว 3 ดอก 1 จุดมารีวิวนะครับผม อีก56อีก 60% ครับจะ 3 ดอก 2 จุดนะครับผมยศ 3 ดอกครับผมนานทีจะมา ตัวนี้ยังไม่ยืนยัน step 2นะครับผมมาดูรายละเอียดตัวละครนะครับ รายละเอียดตัวละครเอาอยู่ไหนวะ
ฉันไม่มีอะไรจะคุยกับเธอ
ลบมาทั้งหมด 16,658 ครับผม 16,658 ชนะ 9,800 ครับผมแพ้ 6,000 นะครับผมชนะกับแพ้ดีมากครับจำนวนการลบไม่ได้ปั๊มนะครับผมลบมาเกือบ 17,000 ครับผม kill มา 170,000นะครับตาย 120,000ครับอัตราชนะ 59% kill death 59% headshot 27% หนีลบ 2,000 นะครับผม มาดูรายละเอียดตัวละครครับตัวนี้นี่จะบอกว่า Barrett M200 นะครับผมนี่ครับปืนเยอะใช้ได้ ครบหมดครับผมอาร์คิด P90 นี่ครบหมดนะครับตัวนี้อาร์คิด P90 นี่ครับเบิร์นสไนนี่นะครับช็อตเด็ดเลยสไนเขียว Barrett M200 นะครับผม item ที่หลายๆคนใฝ่ฝันสไนเขียว Barrett M200 item rare ครับผม นี่ครับนี่15วันยังไม่เปิดซองนะครับผมซองควงสเปซเงินนะครับผม ครบหมดนะครับนี่ปืนเกียนนะครับผม ส่วนพกนะครับผมพกโม่ก๊อกพกบอมพกคู่นะครับครบนะครับ อันนี้1วันดีอีเกิลเคไฟ พกครบนะครับซองครบพกครบครับ เบเล่5ใบครับตัวนี้ฉายาครบหมดทุกช่องนะครับที่สำคัญฉายาครบหมดทุกช่อง item ครับผม
เรื่องอนาคตมันก็ไม่เกี่ยวกัน
มาดูฉายาครับ ฉายา นี่นะครับผมฉายาครบหมดทุกช่องครับผม ตัวนี้ยังไม่ยืนยัน step 2นะครับผมเอาเมลกับเมลเอาเมลกับ hard เมลไปเปลี่ยนได้ครบหมดทุกอย่างเลยครับผม